สวัสดีพี่น้อง มาวันนี้ เดี๋ยวมากินผัด อะไรกวางตุ้งพี่น้องผัดผักกวางตุ้ง ใส่หมูสามชั้นกันน้ำมันหอย โอ้ผัดกวางตุ้งตอนนี้กำใหญ่ๆพี่น้องกำ10 บาท20 บาทครึ่งกิโลมั้ง20 บาทเนี่ย10 บาทพี่น้องกำเบลิ่มเลยแต่ใช้เลือกเอา อ่อนๆนะ นี่หมูสามชั้น ตอนนี้ผักบางอย่างก็ถูกบางอย่างก็แพงแต่น่าจะถูกหมดพี่น้อง10 บาท20 บาท30 บาทผัก ที่ตลาดตาชัยไปซื้อนะ นี่บางตุ้งกำเบลเลอร์ล่าเลยพี่น้อง ตาชัยซื้อมา10 บาท อ่อนอ่อนพี่น้องไหม ผักบุ้ง10 บาท20 บาทโอ้โหผัดกัน ผัดขายนี่ได้เป็นเลย โอ้โหพี่น้อง20 บาทที่ผัดขายได้เป็นกี่สิบจานก็ไม่รู้นะ นี่พี่น้องกระเทียม กินผัดกวางตุ้งน้ำมันหอยใส่หมูสามชั้นนะพี่น้อง ผัดกระเจียวให้หอมเอ้กระเทียมเจียวให้หอมเลยพี่น้องเนี่ยหอมนะแต่หมูสามชั้นไม่ผัดเลย ข้าวง่ายๆกับตาชัยวันนี้ ผัดไปเลยให้หมูสามชั้นให้เปื่อยเคี่ยวให้ สุกให้เปื่อยเลย โอ้มาพี่น้อง ใส่ผักเลยหมูสามชั้นถ้าใช้นุ่มดีแล้ว นี่ เอาหมดไหมเนี่ย ไม่น่าจะหมดแล้วพี่น้องสักจานเดียวพอ ใช้จะปรุงเลย นี่ผงชูรส1 ช้อน รสดี ช้อนครึ่ง น้ำตาลทรายนิดหน่อยไปนะ ซอสฝาเขียว นี่น้ำมันหอย ผัดฟางตุ้งน้ำมันหอยใส่หมูสามชั้นพี่น้อง โอ้โหกำ10 บาทพี่น้อง กระทะก็เริ่มยังไม่หมดเลยเนี่ยตาชัยอ่ะ อันนี้ผักถูกมากผักบุ้งกำเบลอบลา10 บาท20 บาทน้ำมันตุ้งเนี่ย10 บาท20 บาทกำใหญ่ๆพี่น้องไหม ไปเดี๋ยวผัดให้ผักนุ่มหน่อยพี่น้อง โอ้โหนุ่มแล้วพี่น้อง ผัดฟางตุ้ง หมูสามชั้นน้ำมันหอยตาชัยมีหนวดพี่น้อง ได้แล้วปิดไฟ เดี๋ยวจะใช้ตักใส่จานให้ กินกับข้าวสวยก็อร่อยกินข้าวต้มก็โอ้โหแจ่มเลยพี่น้องไหม เขาบอก อันนี้ผักถูกนะ คะน้า20 30กะหล่ำปี15 20ผักกาดขาวก็20 30อยู่แค่นี้20 25ผัก หน้านี้ผัก ไม่รู้นะที่ตาชัยไปซื้อเนี่ยมันราคาเนี่ยตาชัย ก็ว่ามันถูกอ่ะ เนี่ย10 บาทจะใช้ผักไม่หมดเลยเนี่ยดูเลยจานมันเริ่มพี่น้องไหม กำละ10 บาทตาชัยขนาดเลือกเอาใบที่สวยนะยังผัดไม่หมดเลยจานมันเรือบาลา ผัดผักกวางตุ้งน้ำมันหอยใส่หมูสามชั้น เสร็จเรียบร้อยพี่น้องน่ากินไหมผัดฟางตุ้งใส่หมูสามชั้นน้ำมันหอย กับข้าวง่ายๆก็ตาชัยมีหนวดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกินกับข้าวต้มก็อร่อยกินข้าวสวย ก็อร่อยเลยพี่น้องมีน้ำปลาพริกก็ถ้วย จบเลยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจตาชัยกันมาเยอะๆขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้องกับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ วันนี้ผัดฟางตุ้งน้ำมันหอยใส่หมูสามชั้นกับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอบคุณครับพี่น้องสวัสดีครับ